สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับผมก็หลังจากที่ห่างหายไปนาน ช่วงเก็บตัวนะครับโควิดเพิ่งวันนี้มาวันแรก ก็ไปดูชาวสมาชิก ก็ถ้าหายไปนานก็คงฟืนคงจะหายไปด้วยเช่นเดียวกันครับผมไม่รู้ว่าจะเดาะลูกได้กี่ลูก <laughs> ทุกคนต่างก็มาใหม่ครับผมวอลไม่ถึงสองสามวันนะฮะฟืนคงไม่ต่างอะไรกันมากครับห่างหายไปนานนะผม <laughs> โอ้ สุดๆครับวันนี้ อืม โอ้มาตรฐานมาตรฐานนะครับ มือชงในตำนานนะครับผมโอ้โห ลูกตะกร้อ ที่ทำการ เล่นไปแล้ว ก็เดือนหนึ่งก็กินไปตั้งประมาณสองสามลูกนะครับผม <laughs> ต่อเดือนนะครับผม โอ้ สุดจริงเลย ตีโอ้ ว้า โอ้ป๋าเลย โอ้โห วันแรกก็ป๋าจัดให้เลยนะครับสองต่อหนึ่งครับผม โอ้ เออป๋าแกเพิ่งเล่นมันใหม่ครับผม เฮ้ย ว้า จวดๆครับผม โอ้โห โอ้นี่ภาษางาครับผมอาเสือครับผม นั่นไง โอ้ป๋าสองต่อหนึ่งนะป๋าโอ้ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะครับผม <laughs> ป๋าว่าต่อให้สองต่อหนึ่งครับ โอ้โห สิบสองหกครับผม เนี่ย เฮ้ย ครับ ป๋าเลยเหรอป๋าป๋าสงสารเขาน้อยก็อยู่คนเดียว พี่ตุ้มลากแล้วจีป๋าจวด โอ้โหเกือบได้ ลูกเดียวครับโอ้ ได้ครับโอ้ ออกเรียบร้อยเป็นอันว่าป๋าแพ้ครับผม <laughs>